ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่การอบรมเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับซึ่งเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งเนี่ยจะประกอบด้วยกปน และก็รปภนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเขากำหนดให้มีประธานกปนหนึ่งคนนะครับแล้วก็กปนแปดคน รวมถึงรปภอีกสองคนนะครับสำหรับปฏิบัติหน้าที่ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการเลือกตั้งทั่วไปพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เราอยู่ในเขตแปดนะครับจังหวัดสมุทรปราการ ในวันนี้นะครับ ผมมีความตั้งใจจริงๆว่าการอบรมเราเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้อง ไม่เกิดหรือจะเกิดความผิดพลาดก็ผิดพลาดน้อยมากและความผิดพลาดของท่านเนี่ยถ้าเกิดว่าน้อยเนี่ยอยากจะให้แก้ให้มันจบและมันจะต้องจบ จบในหน่วยของท่านนะครับเพราะว่าหน้าที่ของเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ที่ผมพูดถึงกปนและรปภเนี่ยนอกจากท่านจะเป็นผู้ดำเนินการเลือกตั้งจนเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านยังจะต้องนับคะแนนพอนับคะแนนเสร็จก็ต้องมีการรายงานผล ไอ้การรายงานผลนี่แหละมันคือ ผลที่จะบอกเราว่าเราทำงานได้ ถูกต้องบริบูรณ์หรือไม่และก็สำหรับการอบรมในวันนี้นะครับตั้งใจจริงๆว่าอยากจะให้ท่าน ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบตามกฎหมายตามคำสั่งของกกต ที่แต่งตั้งทุกท่านให้ปฏิบัติหน้าที่นะครับเพื่อจะรวบรัดแล้วก็จะได้ให้ท่านได้รับเนื้อหาการอบรมครั้งนี้อย่างอย่างรวดเร็วและก็ถูกต้องด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดวิดีทัศน์เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมผมจะเพิ่มเติมในตอนหลังนะครับ ภาพรวมทั้งหมดของการทำหน้าที่ของท่านแต่สำคัญว่าคือจริงการทำหน้าที่ท่านรู้อยู่แล้วล่ะ เบื้องต้นท่านรู้อยู่แล้วแต่บรรยากาศรู้สึกมันจะยิ่งใหญ่มันจะถูกบีบคั้นมากเลยนะครับเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะครับวันรับอุปกรณ์นะ จริงๆอยากจะให้ไปทุกคนนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเราช่วยกันตรวจรับอุปกรณ์ทั้งหมดอุปกรณ์มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามีบัญชีนะครับมันจะ ในชุดแบบพิมพ์เนี่ยเขาจะมีบัญชี list อ่า list รายการว่าเขาจะให้อะไรออกมาบ้างเราก็ค่อยๆตรวจค่อยๆเช็คกัน ประธานก็เรียก คนตรวจก็ช่วยดูว่าครบติ๊กครบติ๊กคือถ้าเสร็จเร็วจะได้กลับเร็วนะครับพอหลังจากที่ตรวจรับเรียบร้อยเนี่ยพากันไปดูหน่วยเลือกตั้งไปดูก่อนว่าเราจะจัดแบบ แผนผังการลงคะแนนยังไงนะครับดูตั้งแต่ วัน วันรับที่เรียบร้อยเพราะในวัน วันที่จะลงคะแนนเลือกตั้งเนี่ย คือผมว่าเนี่ยบรรยากาศมันจะจะกลุ่นกันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับเพราะนั้นเรามาช่วยกันและที่สำคัญที่ว่ากปนจะต้องไปทุกคนรปภจะต้องไปทุกคนเพราะว่า นอกจากการตรวจรับ วัสดุอุปกรณ์แล้วเนี่ยเราจะต้องมีการตรวจรับ บัตรลงคะแนนด้วยนะครับและบัตรลงคะแนนเนี่ย เล่มหนึ่งมันจะมียี่สิบใบนะครับแต่เราจะเชื่อมั่นได้ยังไงว่าทุกเราจะเชื่อมั่นได้ยังไงว่าทุกเล่มมันมียี่สิบใบเพราะนั้นต้องเปิดดู เปิดดูทุกใบเลยนะครับเปิดดูว่าเล่มนี้มีกี่ใบมีกี่ใบถ้ามันมียี่สิบใบ ก็กรอบก็มียี่สิบใบแล้วก็ เซ็นชื่อนะครับกปนเซ็นชื่อทุกคน รวมถึงรปภด้วย หลังจากที่เซ็นชื่อเรียบร้อยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเรียบร้อยข้างหลังเซ็นเลย ไม่ต้องรอวันไม่ต้องรอวันเลือกตั้งหรอกเซ็นเก็บไว้เลยถ้ามีเวลานะแต่ไอ้ลายเซ็นอย่าเพิ่งไปกรอกเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้มันและบังเอิญว่าถ้าเกิดว่าเล่มเนี้ย บังเอิญมันมีสิบเก้าใบอ่ะเออมันเออมีสิบเก้าใบแล้วทำไงผมแนะนำนะไอตอนที่ลงคะแนนเลือกตั้งอ่ะ เอามันไปไว้ใช้ที่หลัง นะอย่าไปเรียงลำดับไม่ต้องเรียงลำดับหรอกเอาไปไว้ที่หลังมันจะได้ป้องกันการลงคะแนนอ่ามันจะได้ง่ายสำหรับการลงคะแนน ทุกคนเข้าใจไหมคะเอาไปไว้ข้างหลังนะโอเค ใช้ที่หลังใช้ที่หลังครับแล้วก็เอ่ออันนี้ในกรณีทั้ง บัตรเกินบัตรขาดนะครับช่วยกันดูนับทุกแผ่นเลยนอกจากบัตรแล้วเนี่ย ยังมีบัญชีรายชื่อสสหนึ่งทับสามนะครับซึ่งเราจะได้สองชุดชุดหนึ่งมันจะไม่มีเลขสิบสามหลักอีกชุดหนึ่งจะมีเลขสิบสามหลัก ดูหน้าปกว่า มันใช่หน่วยของเราไหมนะครับและเปิดดูทุกแผ่นเลยว่ามันเรียงลำดับหนึ่งสองสามเรียงลำดับทุกแผ่นไหมมันเคยมีกรณีว่าเปิดไปหน้าห้าแล้วหน้าห้าไม่มีไม่มีข้อมูลอะไรเลยแล้วถึงเวลาเลือกตั้งทำไงอ่ะวุ่นวายเพราะนั้นเปิดเปิดเปิดทุกเล่มเปิดทุกแผ่นนะครับดูเรียงลำดับให้ครบนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว บัตรเลือกตั้ง ให้แยกเป็นสองถุง นะครับถุงหนึ่งเนี่ยให้เป็น บัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตอีกมาอีกถุงหนึ่งให้เป็น บัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อและเอาใส่ถุงใส แล้วผูกยางเอาใส่ ลงไปในหีบ ในหีบนั้นพอในหีบนั้น มีเฉพาะ ถุงที่ใส่ บัตรเลือกตั้งเท่านั้นนะครับปิดหีบซีลแล้วก็เขียนแบบ หนึ่งทับห้าแปะทับลงไป นะครับรัดสายรัดให้เรียบร้อย นะครับ กำชับนะครับว่า ไอ้ถุงใสอยู่ข้างในอย่าเพิ่งใช้สายรัดนะเพราะสายรัดเขาไม่ได้ให้เรามาเยอะนะถึงเวลาเดี๋ยวไม่มีสายรัดใช้นะครับค่อยๆดูกันไปนะครับเสร็จแล้วอุปกรณ์ที่เหลือก็ให้เก็บไว้ในอีกหีบหนึ่งแล้วก็ไปส่งให้ กกตเขตนะครับส่งให้ผู้ที่เขาตรวจรับวัสดุในวันนั้นครับ ก็ค่อยๆดูตามไปแหละนะครับเดี๋ยวถ้ามีคำถามก็ค่อยถามกันมา
ค่ะเดี๋ยวพี่เบรกนิดนึงที่น้องชายพูดเมื่อสักครู่นี้นะเดี๋ยวจะเห็นอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เห็นภาพจริงตอนในครึ่งบ่ายนะคะนี่เป็นเพียงการเกริ่นนำว่า เหตุการณ์จริงในการที่จะเอาบัตรเลือกตั้งทั้งสองเพศใส่ไปในถุงใสที่พูดมันเป็นแบบไหนนี่คือพูดนำร่องไปก่อนแต่เดี๋ยวภาพจริงจะเห็นในช่วงบ่ายนะคะค่ะเชิญค่ะ
การจัดหน่วยเลือกตั้งของท่านเนี่ยขอให้คำนึงถึงผู้ที่มาใช้สิทธิ์เป็นหลักนะครับคิดได้ว่าถ้าเกิดว่าเขาใช้วีลแชร์มาเนี่ย เราจะจัดสถานที่ยังไงให้วีลแชร์มันเข้าได้สะดวกนะครับยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่าหน่วยเลือกตั้งไหนที่อยู่ติดคลองเนี่ยก็อาจเบี่ยงเข้ามาในหน่วยให้มากหน่อยให้พื้นให้มีพื้นที่สำหรับให้วีลแชร์ผ่านเข้ามาหรือขนาดว่าถ้ากปนจะต้องนั่งชิดคลองหน่อยก็ไม่เป็นไรถ้าตกน้ำก็ถือว่าตกน้ำในหน้าที่ไม่เป็นไรนะครับแต่สำคัญคือเราจะอำนวยความสุขให้กับผู้ที่มาใช้สิทธิ์ในวันนั้นนะครับและก็การตั้งคูหา ผมไปเลือกตั้งล่วงหน้ามาเนี่ยบางหน่วยเขาไม่ได้กั้นหลังคูหาเลยอ่ะ คือถ้าเราไม่กั้น ไม่มีสายกั้นระหว่างคูหานะ มันจะมีโอกาสเดินอ้อมหลังกันได้เพราะนั้นผมขอฝากเรื่องนี้ไปด้วยว่าพอตั้งคูหาเสร็จแล้วให้มีสายกั้นไว้ด้วยนะครับและในคูหาจะต้องมีแบบติดด้วยนะมีคำเตือนติดไว้ด้วยนะครับอันนี้เพิ่มเติมเข้าไปให้นะครับส่วนสำหรับไอ้แบบประกาศจำนวนบัตรเลือกตั้งก่อนการออกเสียงเลือกตั้งไอ้สสห้าทับห้าเนี่ยไอ้ใบไหนสำหรับติดหน้าหน่วยอ่ะเดี๋ยวในตัวเล่มเนี่ยจะมีบอกนะครับท่านก็แค่ดูตามเล่มนั่นแหละเขาจะมีบอกว่าอันนี้สำหรับติดประกาศนะครับก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง อันนี้พูดถึงช่วงเวลาก่อนที่จะเริ่มการเลือกตั้งนะ แล้วก็ถ้ามีตัวแทนจากพรรคการเมืองนะครับมาแสดงตัวแล้วก็ เพื่อจะเข้าสังเกตการณ์เนี่ยก็จัดที่นั่งให้เขาอยู่ด้านในหน่วยเลยนะนะครับตอนนี้มีคำถามเลยว่าบังเอิญว่าตัวแทน ตัวแทนจากพรรคการเมืองนั่งในหน่วยและบังเอิญรู้จักกับคนมีสิทธิ์เลือกตั้งบังเอิญคนสิทธิ์มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเดินถือไม้เท้าหรือเอ่อเดินถือไม้เท้ามาคือเดินไม่ค่อยสะดวกแล้วเขารู้จักกันเขาก็บอกได้เอ่อเขารู้จักคนนี้เขาอยากจะประคองเนี่ยท่านจะให้เขาประคองได้ไหม ไม่ได้นะเพราะว่าตัวแทนของพรรคการเมืองห้ามทำหน้าที่กปนนะนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยรปภยังห้ามเลยแต่ว่าคือเราช่วยกันได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำหน้าที่ของกปนใช้จริงๆในประมาณ ห้าหก คนและยังมีฟรีสองคนที่เอาไว้ช่วยอำนวยความสะดวกได้รวมถึงรปภเราด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเริ่มลงคะแนนก็ กปนดูบริเวณหน่อยนึงว่ามันยังมีป้ายเลือกตั้งของผู้หาเสียงเลือกตั้งอยู่หรือเปล่าก็ไปกดมันลงซะนะครับการกดลงก็ไม่ถึงขนาดต้องฉีกให้มันดูให้มันดูแบบโหดร้ายเอาแค่กดเบาๆแล้วก็คว่ำลงเดี๋ยวมันจะกลายเป็นดราม่าเข้ามาอีกนะครับโอเคครับเดี๋ยวถ้ามีคำถามค่อยๆถามมาแล้วกัน
ค่ะพี่เพิ่มเติมนิดนึงนะคะเมื่อกี้ที่น้องชานพูดว่าถ้าเกิดว่า ผู้แทนพรรคที่นั่งอยู่ในคูหาในหน่วยของเรานะคะที่จะประคองโอเคไม่ได้แต่ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่กปภ เอ้ยกปนหมายถึงรปภ ที่จะทำหน้าที่อำนวยความสะดวกวีลแชร์ขอให้ประธานประธานฟังอยู่นี้ดีนะคะขอให้ประธานหน่วยบันทึกลงในรายงานแบบบันทึกรายการเหตุการณ์ห้าทับหกด้วยว่ารปภได้ปฏิบัติหน้าที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ วินแชร์นั่นนะคะนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกในการกาบัตรเลือกตั้งให้ท่านบันทึกลงในห้าทับหกด้วยเพราะฉะนั้นประธานหน่วยจำไว้เลยว่าถ้ามีเหตุการณ์ผิดปกติทั้งหลายที่เกิดขึ้นในหน่วยของเราให้ท่านบันทึกในห้าทับหกทุกรายการที่เกิดขึ้นในหน่วยของท่านเหมือนเหตุการณ์ที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะค่ะเชิญต่อค่ะ
หน้าที่ของกปนทุกคนเลยในหน่วยเลือกตั้งของเรานะครับซึ่งพอเริ่มแปดนาฬิกาปั๊บก็เริ่มเลยนะครับโชว์หีบนะครับโชว์หีบ ปิดหีบซีลนะครับใช้สายรัดนะครับแล้วทำแบบสส ห้าทับหกนะครับรายงาน เหตุการณ์ประจำหน่วยเลือกตั้งของเรานะครับว่า มันเป็นหีบเปล่านะเราเริ่มแล้วแล้วประธานก็เริ่มเลยนะครับนี้ได้เวลา ออกเสียงลงคะแนนแล้วนะครับขอเปิดการออกเสียงลงคะแนนก็ว่ากันไปเลยนะครับแล้วกปนก็เริ่มทำงานคราวนี้ผมอ่ะอยากจะ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ย ตั้งใจจริงๆในช่วงห้านาทีแรก ห้านาทีแรกคนมันจะออกกันเต็มเลยนะรปภสองท่านนะครับช่วยกันจัดระเบียบหน่อยหนึ่งว่าอยากให้ครูเข้ามานะครับ คนแรกเนี่ยจะตื่นหน่อยนะครับกปนกปนคนแรกสำหรับ ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกที่ช่วยตรวจดู รายชื่อและดูลำดับเขาจะตื่นตื่นหน่อยนะครับไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆทำถ้าผ่านห้านาทีแรกได้นะ มันจะค่อยๆลื่นมันจะค่อยๆง่ายๆขอให้ผ่านห้านาทีแรกได้ก่อนนะครับกปนคนแรกบอกคนที่มาเลือกตั้งให้จำลำดับที่แล้วก็เตรียมเอกสารแสดงตนไปที่กปนคนที่สองกปนคนที่สอง คนที่สำหรับตรวจสอบบัญชีรายชื่อ ช่วยตรวจสอบด้วยว่าคนที่ถือบัตรประชาชนมาถือบัตรแสดงตนมาเนี่ยใช่เขาจริงไหมรบกวนพูด ให้เขาเปิดแมสหน่อยนึงก่อนนะครับเปิดแล้วเขาปิดคืนเราค่อยๆค่อยๆตรวจ ครับพี่ฝนแทรกได้เลยครับ
เพิ่มเติมนิดนึงค่ะจากเมื่อกี้ที่ดูท่านกปนดูท่านจะเห็นอยู่ช็อตหนึ่งใช่ไหมคะช็อตหนึ่งที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเขาลืมบัตรไว้ที่คูหา และทีนี้กปน ก็เอาบัตรเลือกตั้งฉบับนั้นที่ผู้มีสิทธิ์ลืม มาให้ประธานหน่วยถูกไหมคะประธานหน่วยเย็บติดเล่ม คำว่าติดเล่มคือห้าทับหกสสห้าทับหกนะคะติดสสห้าทับหกและห้ามนำบัตรอันนั้น ไปนับคะแนนตอนกระบวนการนับคะแนนเพราะการที่จะนับคะแนนจะต้องเป็นบัตรทุกบัตรที่อยู่ในหีบเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นบัตรนั้นห้ามนำมานับนับคะแนนรวมเด็ดขาดนะคะและก็ให้ท่านประธานบันทึกในสสห้าทับหกค่ะอาเชิญน้องชันค่ะ
ครับเราจะอยู่ที่กปนคนที่สองคือคนที่ตรวจบัญชีรายชื่อสสหนึ่งทับสามอยู่ในหน่วยเลือกตั้งนะครับคนนี้ ฟังลำดับจากคนที่ จะมาเลือกตั้งแล้วลำดับที่เท่าไหร่ก็เปิดหานะครับ ใช้ไม้บรรทัดป้องกันความผิดพลาดในการเซ็นชื่อนะครับแล้วก็ให้ผู้ที่มาเลือกตั้งเนี่ยเซ็นชื่อ และกปนคนนี้จะเป็นคนใช้จดหมายน้อยไอ้จดหมายน้อยเนี่ยคือตัวปัญหานะครับจดหมายน้อยหน้าตามันจะแผ่นเล็กๆที่เอาไว้จดลำดับแล้วก็ติ๊กด้วยว่าเขาเป็นเพศชายหรือเพศหญิงนะครับ จดหมายนี้มันเคยเป็นปัญหาว่าเมื่อก่อนจดหมายน้อยมันอยู่นอกหน่วยนะครับแล้วมันเหมือนว่ามันมีคำครหาว่ากปนเป็นคนบอกใบ้ให้การเล่นนั้นเล่นนี้เขาก็เลยแก้ปัญหาว่า จดหมายน้อยสำหรับจดลำดับที่นี้จะต้องอยู่ในหน่วยและคนที่จะออกให้คือกปนคนที่สองซึ่งนั่งอยู่ในหน่วยแล้ว นะครับกปนคนที่สองรับบัตรประชาชนรับบัตรแสดงตนมาแล้วก็เขียนลำดับที่ในจดหมายน้อยแล้วส่งต่อให้กปนคนที่สามกปนคนที่สามคือคนที่สำหรับ ฉีกแจกบัตร การเลือกตั้งของบัญชี แบ่งแบ่งเขตนะครับ สำหรับคนนี้ก็คือพอได้รู้ลำดับแล้วก็ลงนะครับ เราก็ลงลำดับที่จากจดหมายน้อยนะครับและให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเซ็นชื่อนะครับเซ็นชื่อตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ไม่ค่อยสำคัญเท่ากปนคนที่สองที่ให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเซ็นให้ถูกช่องต้องระวังนะต้องให้เขาเซ็นให้ถูกต้องนะ ถ้าเขาเซ็นผิดช่องอ่ะจริงๆเนี่ยพอเขาเซ็นผิดช่องอ่ะเราไม่รู้หรอกแต่เราจะรู้อีกทีคือตอนที่คนที่ตัวจริงเข้ามาแล้วเขามาเห็นว่าอ้าวชื่อเขาเซ็นแล้วเนี่ยแล้วเราทำไงดี เราทำไงดี มีคนมาเซ็นแล้ว เกิดโวยวายขึ้นมาเฮ้ยบอกรอพอบอกใจเย็นๆอ่าใจเย็นไม่มีอะไรเขาแค่เซ็นผิดที่เท่านั้นเองก็ให้เขาเซ็นให้ถูกต้องคือเซ็นด้านบนสักหน่อยหนึ่งก็ไม่เป็นไรแต่ อย่าลืมบันทึกเข้าไปในสสห้าทับหกด้วย นะว่าเขาเซ็นผิดที่ก็เท่านั้นเองไม่มีอะไร นิ่งๆนิ่งๆไม่ตื่นไม่อ้าวไม่เราจะค่อยๆอ๋อใช่เขาแค่เซ็นผิดที่ครับเซ็นผิดที่ค่ะเดี๋ยวคุณเซ็นเพิ่มเติมขึ้นไปเดี๋ยวเราบันทึกในแบบบันทึกเหตุการณ์เรานะครับแล้วก็มันก็จะดำเนินไปตามลำดับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ เสร็จแล้ว ตอนนี้บัตรประชาชนยังอยู่กับกปนอยู่นะ อยู่กปนคนที่สามกปนคนที่สามก็ส่งบัตร เลือกตั้งพร้อมกับบัตรแสดงตนไปที่กปนคนที่สี่กปนคนที่สี่ก็ ทำเหมือนกับกปนคนที่สามให้เขาเซ็นชื่อแล้วก็ฉีกบัตรแล้วก็พับให้เขา มีข้อ มีข้อเพิ่มเติมว่าในการฉีกบัตรเนี่ยอย่า ไปเผลอฉีกบัตรซ้อนกันนะ จะทำยังไงก็ได้แล้วแต่ตัวเองอะนะว่าอย่าไปเผลอฉีกบัตรซ้อนแต่ฉีกบัตรซ้อนเรารู้ได้ว่ามันจะหนาหนามันจะฉีกยาก ผมกลัวจังเลยบัตรเครดิตเนี่ยมันแก้ยากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆทำค่อยๆคิดค่อยๆทำ ผมถึงบอกว่าห้านาทีแรกสำคัญรปภช่วยกันหน่อยนะอย่าให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งกูเข้ามามุงค่อยๆจัดลำดับอ้างว่า เว้นระยะห่างนะครับเท่านั้นเองนะครับพอผ่านห้านาทีแรกได้นะผมว่าทุกอย่างมันจะค่อยๆลื่นลื่นและกปนที่เหลือสองคนที่ยังฟรีๆอยู่มาช่วยดูก็ได้มาช่วยดูกันนะครับมาเรียนรู้งานกันนะครับ จากนั้นพอกปนมาถึงกปนคนที่สองสามสี่กปนคนที่สี่ก็เหมือนเดิมให้เขาเซ็นชื่อแล้วก็ รวบบัตรทั้งสองใบทั้งบัญชีรายชื่อและแบ่งเขตรวมถึงบัตรแสดงตนให้กับผู้มีสิทธิเลือกตั้งแล้วคนนี้จะเป็นคนเสียบเข้าไปในในเหล็กแหลมแยกกันว่าเหล็กแหลมสำหรับเพศชายเพศหญิงเสียบให้มันถูกมันจะได้ง่ายนะครับค่อยๆทำนะ เดี๋ยวพอเวลารวมตอนนับคะแนนเนี่ยมันจะวุ่นวายมากเลยตอนสรุปผลเพราะนั้นเสียบให้ถูกลักชายหญิงนะครับแล้วก็ส่ง บัญชีเลือกส่งบัตรเลือกตั้ง ทั้งแบ่งเขตแล้วก็บัญชีรายชื่อแล้วก็บัตรแสดงตนให้กับผู้มีสิทธิเลือกตั้งแล้วก็บอกเขาว่าไปลงคะแนนนะครับ คราวนี้คนคุณกูหาก็แนะนำเพิ่มเติมว่าลงคะแนนเสร็จแล้วก่อนออกให้พิมพ์ว่าให้พับก่อน ให้พับบัตรเลือกตั้งให้เรียบร้อยก่อนก่อนออกมาไม่ใช่เอาออกมาพับข้างหน้าไม่ได้นะครับพับให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วค่อยออกมา พอเขาออกมาแล้วเนี่ยทุก คนที่มาเลือกตั้งเนี่ย ทุกคนจะได้สองใบมาเลือกตั้งสองใบนะเออมันไม่มีว่าใครได้หนึ่งใบไม่มีเพราะฉะนั้นทุกคนต้องได้บัตรเลือกตั้งสองใบ คนกปนที่คุมคูหาก็ดูว่าเขา หยอดตรงหีบบัตรหรือเปล่า เดี๋ยวพอหยอดผิดหีบบัตรก็วุ่นวายที่จะให้ประธานกปนเนี่ยมาบันทึกอยู่ในสองห้าหกอีกอะวุ่นวาย เพราะฉะนั้นกปน คนที่คุมหีบบัตรไม่ใช่ง่ายๆนะตั้งใจดูหน่อยนึงแล้วคนฟรีก็ช่วยกันดูด้วยผมกำลังคิดว่าคนฟรีก็ช่วยกันดูอีกสักหีบหนึ่งช่วยกัน เพื่อป้องกันไม่ให้บัตรเขย่งกลัวกลัวอย่างเดียวบัตรเขย่งแล้ววุ่นวายเลยบัตรเขย่งเนี่ยนะครับโอเคหลังจากนั้นก็ให้เขาออกทางออกให้ถูกต้องนะครับก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวพอ ใกล้ๆจะ ห้า ห้าโมงนะครับประมาณสี่โมงครึ่งประธานก็เตรียมแบบเอาไว้แล้วจริงๆแบบเนี่ยประธานสามารถเตรียมได้ตั้งแต่วันรับวัสดุได้เลยนะเขียนกรอบไว้เลยก็ดีนะได้ยินว่าเออเขียนกรอบไว้เลยก็ดี เพื่อว่าวันเลือกตั้งจะได้สบายๆช่วยกันดูนะครับพอ เหลืออีกสิบนาทีก่อนที่จะสิบเจ็ดนาฬิกาประธานควรประกาศบอกนะครับไม่ใช่ควรสิต้องประกาศบอกเพราะว่าตอนนี้เหลืออีกสิบนาทีนะ ใครที่ยังไม่ได้มาลงคะแนนเนี่ยให้ให้รีบมาลงเลยมันจะหมดเวลาแล้วและ กำชับอีกว่า นาฬิกาที่เราจะใช้เนี่ยเวลาที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้นาฬิกาที่ในหน่วยของเรานะเป็นเกณฑ์ อย่ามามั่วว่าของเราหมดแล้วของเขาของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งยังยี่สิบนาทีเนี่ย ไม่ได้เอาของเราไปเป็นประกาศเลยว่าเราจะใช้นาฬิกาหน่วยเลือกตั้งเป็นเกณฑ์นะครับ โอเค